สวัสดีครับ แฟนๆโปเกมอนทุกคนนะฮะ มากลับมาอีกครั้งครับกับโปเกมอนซอสนะครับ Extreme นะครับ โอเคป่ะงั้นเราไปขึ้นไปจับมูเกน่ากันดีกว่านะครับ ข้างหน้านี้นะครับจะเป็นโปเกมอนตัวอะไรนะครับ บอกเลยว่ารีบเล่นมากๆนะฮะ ตอนนั้นเคยสุ่มแล้วมันออกไปเนี่ยเอ่อเป็นพวกอะไรเทเลคอนวีซีออนสักอย่างนะครับ ตรงเนี้ย แล้วก็ในโลกก่อนที่เพื่อนๆเคยดูใน YouTube อ่ะไอตอนที่มันเป็นหมาซาเชียนซาเซนต้าตรงนี้ก็สุ่มด้วยนะ อืม ก็คาดว่ามันน่าจะมาช่วยเราได้ <laughs> คาดว่ามาเออ แต่เลออนข้างหน้า ผมคิดว่า น่าจะมีคนที่เหนือกว่าเลออนน่าจะเป็นมาสตาร์ดตอนที่สู้กับ เออในตำแหน่งของแชมเปี้ยนอ่ะ โอ้มูเกน่านี่ตัวใหญ่นะ แต่อยากได้มูเกน่า ตรงนี้มันต้องเป็นพวกโปเกมอนเทพอ่ะ ไม่มีทางเป็นตัวอื่น ต้องเป็นเทพ เพราะมันเป็นแบบระดับ Legendary ตรงเนี้ย Legendary เลยอะขอ stat สูงๆขอเป็นมูเกน่าก็ดีนะ เพราะว่าที่เจอมามันดูแบบเหมือนไม่เจอง่ายมาก เพราะเราเจอบ่อย ขอให้เป็นแล้วกัน <laughs> ขอให้เป็น อยากเล่นอ่ะ อยากเล่นมูเกน่า แถมเป็นเป็นเป็นธาตุพิษป่ะวะ มาครับ ออก มูเกตเฮ้ยโนโกจิ shiny <laughs> เฮ้ย มันควรจะเป็น legendary ไม่ใช่เหรอวะทำไมออกตัวอย่างเงี้ยโปเกมอนท่าอะไรอ่ะ มังกรดินครับ เคยเจอมาก่อนแล้วนะครับ มังกรดินซีกาดเหรอวะ อืมเฮ้ยแต่ว่ามันเป็น shiny อ่ะ เจ๋งว่ะ shiny เอ่อ สู้ไงดีวะเนี่ย มังกรดินเหรอ ต้องเอาน้ำแข็งตีฮะ รูนามอนนะครับ มี Icicle Spear นะครับ อันนี้มี Moonblast อ่ะ งั้นเอารูนามอนมาฮะ มา มันจะเป็นเทพ เดี๋ยวต้องดู stat มันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่า stat มันดีป่ะ โอ้ มีท่าป้องกัน ดีครับ ดีดีดี อ่ะ งั้น Icicle Spear ครับ เร็วกว่าครับ เดี๋ยวว่า stat แม่งกากนะ <laughs> stat กากนี่จบเลยเนี่ย เอ้ย สองทีเองเหรอ น้อยจัง โอ้ ท่าดีเลยนี่หว่า Dynamax Cannon ท่าโจมตีมังกร โอ้ มัน stab นี่หว่าท่าเนี้ย โอ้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 โอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อีกทีนึง มันคงไม่ปล่อยท่าอื่นนะ ที่มันไม่ใช่ Dynamax Cannon น่ะ ขอสักสี่ทีได้ไหม ขอสักสี่ที อีกทีนึง ขออีกทีนึง ขออีกทีนึง โอ้ ได้แค่สามครับแอสตอบละโอ้ตีไม่ได้ครับ เป็น normal เมื่อกี้ท่าโจมตีผี เอาเรียบร้อยชนะแล้วฮะ อันนี้มันจับไม่ได้ครับ มันมาบังคับให้เราจัดการมันนะ โอเคเรียบร้อยครับโนกจิครับ เฮ้ยโนกจิ เคียวไดแม็กซ์ใช่ป่าวะไม่ดิมูเกนไดแม็กซ์ มันไม่มีร่างอะดิเอามามันก็ไม่ใช่มูเกนอะ นี่ครับจริงๆคือร่างโนกจิครับกำลังพุ่งขึ้นไปนี่คือเป็น เอ่อ secret นะฮะ <laughs> เป็นความลับของโนกจิที่ไม่เคยเปิดเผยในเกมภาคไหนมาก่อน เรียกว่าเป็นร่างแรกก่อนที่เป็นมูเกนไดนา มาครับออกครับเป็น มูเกนไดแม็กซ์ อยากเล่นตัวนี้บ้างอะเคยเคยจะสู้แต่ไม่เคยได้เล่นมันเลย อ๋อ เอาละ เออฮอปเองใช้มอนอะไรอ่ะ ขอโหดๆนะเพื่อนเราต้องช่วยกันตี มูเฮ้ยเราก็ไม่เออมันมันจะเป็นตัวเดียวกันโอ้ shiny ด้วยว่ะ วิสี shiny อ่ะ สีชมพูเลยอ่ะ ชมพูออกแดงๆหน่อย มุกเกเนน่าธาตุอะไรมันตรงกับไอ้นั้นเปล่าวะ เฮ้ยไม่บอกธาตุเพราะว่ามันเป็นอีกธาตุหนึ่งดิ อ่าต้องลองดูฮะ อ่ะพ่นไฟไปครับ แม่งไอ้ฮอปเป็นนาเกสึเกซารุ เฮ้ยน่าสนใจดีนี่ <laughs> น่าสนใจดีนี่มูดี้ครับเฮ้ยมูดี้เหมือนกันเพื่อน <laughs> เราเป็นเพื่อนกันใช่แล้วสหาย <laughs> เราต้องช่วยกันนะ นายอย่าทำทีมเราแตกนายแตกได้แต่เราห้ามแตก อันนี้ตีตีไปก่อนครับตีตีไปก่อน มันยังโจมตีอะไรไม่ได้ เฮ้ยนะถ้าเราสะสม buff เอาไว้ได้อะและทีนี้พอมันเริ่มสู้จริงๆอะ buff ยังอยู่ไหมโอ้ถ้ายังอยู่นี่มันเจ๋งมากนะเหมือนประมาณว่าเรามีเวลาเรามีเวลาประมาณสักสาม turn หรือสอง turn อะในการ buff แล้วก็ค่อยเริ่มสู้ มาสกะ <laughs> เอาละหยิบดาบหยิบโล่มันขึ้นมาเร็ว มูดี้ฮะ อาบีดีอาบีดี แต่โจมตีแล้วมีท่าอะไรเนี่ยแหละอีกอีกเรื่องหนึ่ง เอาละมา เข้าฉากครับ มาหยิบดาบของนายขึ้นมาเลย นี่เนี่ย เอาละเอ้ย <laughs> ขอให้เป็นตัวดีๆนะ <laughs> ไอ้รอบนั้นเป็นแล้วเป็นเลชิกับเซคอมใช่ป่ะออกมาแม่งไม่ได้เรื่องเลย <laughs> อันนี้มันเปลี่ยนตัวป่ะ อ๋อไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน เดี๋ยวพอมันพุ่งลงมาเนี่ยแหละใช่เลย มาแล้วครับ <sighs> ขอเท่ๆ เก่งๆ stat สูงๆ buff over over หน่อย เอาละ เราสู้มันไม่ได้ เราต้องหวังพึ่งวีรบุรุษ มาแล้ว เขามาแล้ว ใคร เฮ้ย ทันเซลเหรอ ได้ตัวนึงตัวอะไรอ่ะ อีกตัวนึงไม่เห็นตัว เอาละครับ เราต้องมอบพลัง ให้กับทานเซล หรือมันจะโวเป็นบัตเตอร์ฟรีป่ะวะ เอ๊ะ มันคือทานเซลใช่ป่ะ ผมว่าผมมองไม่ผิดนะ ทำไมแสงมันอยู่นู่นวะ มาออกเป็น ไม่เห็นอะ มันมองไม่เห็นอะ นี่แต่ทานทานเซลตัวยาวจังวะ <laughs> หรือมันต้องเป็นทานเซลอะมันไม่ใช่ร่างท้ายอะ เอาอะไรมามาปล่อยไก่ให้เราแล้วไหมล่ะ มาครับมูเกนไดแม็กซ์โอ้ ปุ้ย ชิโนบุครับชิโนบุมา ชิโนบุนี่เป็นเทพเหรอเนี่ย เอามาดูที่มันบอก ability ป่ะเนี่ย มูดี้ครับอันนี้ก็มูดี้โอ้โหเอ้ยแม่งถือซาฟารีบอลมันจะใช้ยังไงเป็นโปเกมอน fairy ต่อสู้นะฮะเราเป็น fairy บินอ้าวชิบหาย fairy สองตัวมันมีเหล็กนี่ชิบหายเลยนะเนี่ย เวทพอร์ตครับพืชไฟครับโอ้ ability parental bond แต่ว่าถือ ดาบ <laughs> ดาบสนิม เลเวลห้าห้า บาจินอุนินะครับหรือว่าชิโนบุนะฮะ ability berserk ครับ มืดมังกร พืชไฟโอเค มา ฝากด้วยนะ แต่ถ้าไม่รู้ไอเนี่ยไม่รู้ว่าท่าอะไร งั้นต้องลองยิงไฟดูก่อนครับเพื่อเช็คก่อน ขอช็อปครับ เป็นไงเฮ้ยมันไม่ครับเบายังวะ ต่อสู้ไม่เข้าเหรอ อ่าพ่นไฟครับ ไอ้สองตัวนั้นช้ามากเลยเนี่ยปกติแล้วอะซามาสต้ากับซาเชียมันต้องตีก่อนแบ็คแฟร์ เฮ้ย โอ้ โอ้เปิดแดดให้ด้วยว่ะเพื่อน เดี๋ยวเติมเลือดกัน เบมาเบลดเย้แค่ <laughs> โอ้เบา <laughs> เบามากเลย โอ้ตีสองทีเขาไม่เข้าอะน่ะ เย้ สุดยอดนี่แหละนี่แหละ damage damage ไปเลย คูณสอง ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ มีเราไม่น่าทำมันตายเลยว่ะไอ ชิโนบุเนี่ย แต่มันเรื่องนี้ช่วยไม่ได้จริงๆมูดี้เออเมื่อกี้มันล้าง buff หมดเลยปะ ผมก็ไม่สังเกตที ลด special def อ่า มัน buff ใหม่ buff ใหม่เมื่อกี้ที่ buff มาสาม turn ตะกี้ไม่มีผลเลย โอเคงั้นเดี๋ยวผมเติมเลือดก่อนนะฮะ อย่างน้อยมันไม่ตีหลายครั้งอะมันตีแค่ turn เดียว ไม่หมายถึงว่า turn ละครั้ง ถ้าเกิดมันตีมาอะไรเงี้ยก็ มีอย่างเดียวคืออาจจะโดนพวกทรายตอด ลูกเห็บตอด อย่างน้อยก็ยังติดแซะอยู่บ้าง แม็กมังกรครับ อ้าว อ้าว จบเลย <laughs> เพิ่งชมไปตะกี้ damage หลักเอาหายไปแล้ว <laughs> ไปแล้วครับ <laughs> มาช่วยแค่ turn เดียว โอ้ยยังมาเจออยู่เนี่ย ผมเกลียดโซฮา <laughs> โอ้จิตวิญญาณ คอชช็อปครับ นี่ท่าดีสุดแล้วเหรอคอชช็อปเนี่ย สรุปมันเป็นท่าอะไรอ่ะ แต่เมื่อกี้เหมือนมังกรเข้าใช่ป่ะ ในความรู้สึกเหมือนมังกรมันเข้า เหล็กไม่เข้าต่อสู้ไม่เข้า ไฟก็ไม่อ่ะก็ลองกังช็อตดูครับ ท่าพิษดู แม็กแฟร์ครับ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตลกแล้ว มันเก็บได้เรียงตัวเลยนะ ชิบหายแล้ว <laughs> เฮ้ย มันมีแดดแล้วยิงไฟเรื่อยๆ มันก็แรงดิ แล้วมันโซหาเรื่อยๆอ่ะ โอ้ชิบหายแล้ว เฮ้ยฮอปเอ็งมีอีกตัวไหม ขออีกตัวหนึ่ง มันนี่คีคีดอกสองของเพนทัลบอลเนี่ย มูดี้ครับ มูดี้ ผมจะทำอะไรได้บ้างวะเนี่ย อืม ส่งอะไร ซาเชียน นั่นแหละ ส่งมา อ้าวนึกว่าคาบดาบมา ซาเชียนที่ท่าอะไร ซาเชียนครับ ability tick fat ครับ <laughs> อ๋อ มากันไฟเหรอ เป็นโปเกมอน normal ต่อสู้ นี่มันพกต่อสู้มาสองตัวเลยเนี่ย อืม เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดมันเป็นไอ้นั่นจริงๆแล้วแล้วก็ ถ้าเกิดมันเป็นมังกรนะ อาโรมีนี่อยู่มาเอเนลมา เดี๋ยวยิงแฟรี่ไปก็ได้ คิงชิวก็ตามไม่ไหว มันก็ตีทะลุอยู่ดี โอ้ สวย ว้าว ลดเลือดประมาณ แต่มันไม่ถึงครึ่งนะเนี่ย ล้างบัฟออกครับ แม็กมังกรครับ ใครครับ อนาคตผลปีหมด <laughs> ชิบหายแล้ว <laughs> ขอบคุณที่มาตัดเลือด เอ้ยไม่แต่พอร์ตมีอะไรดีๆบ้างไหมชิบ โอ้ยเห็นพลังโจมตีแล้วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วรู้สึกว่า โคตรท้อ ตีแรงๆหน่อยครับ โอ้ <laughs> มันเบาเป็ดอย่างนั้นวะนะ มีตัวป่ะมีตัวป่ะเพื่อน มีมาวิปของใครเอ้ยมันคนละสีกับของท่าประธานโรส อย่าบูมเบิร์ดนะเว้ยเฮ้ย อ่างั้นเราใช้บูมบาร์ดดีครับน่าจะมังกรนะเนี้ย แม็กมังกรครับ อ้าวชิบหายแล้วไง <laughs> สองวีรบุรุษไปแล้ว <laughs> โอ้ยหรือสองคนมันจะไหวไหมเนี่ย โซฮาร์ด มันฆ่ากี่ตัวเนี่ย สี่ตัว นะมาแพ้ fairy ครับมึนไหมมึนไหม ไม่มึนเหรอ มูนบาร์ครับโอโอเคโอเค แดดหมด เอาละดูเหมือนว่าเราจะตีแรงกว่ามาวิปของฮอปนะ ใครลงลงใครลงใครลงใคร มามาวิป ห้าระดับ <laughs> มันตายไปแล้วสามตัว ฮอปฮอปฮอป นายพกมาหกตัวปะ นายพกหกตัวใช่ปะ นายคงไม่พกมาแค่สามตัวใช่ไหม มีตัวนึงเยี่ยม ซาซาโดล่า อ่าซาซาโดล่านายล่อตีได้ไหมนายเป็นมังกรหรือเปล่า ผีเหรอ ผีดินน่าได้อยู่มั้ง อ่ะไปครับมุมบ้านทีนึงครับ อย่าตีเราเลยนะ ล้างบัฟครับล้างบัฟ อ่า แย่แล้วแย่แล้ว ผมต้องเปลี่ยนตัว เพราะว่าโฟกัสแซมันเสียไปแล้วอะ Sky Attack โอ้โหต้องรอ turn หน้าเนี่ย อ่ะ Moonblast ครับ โอเค ขอให้ turn หน้ามันตีมาที่ผมผมจะต้องสลัดแซดหนึ่งอันแต่ว่าถ้าเกิดมันตีไปที่ซาโซล่ายังไงก็แตก <laughs> ยังไงก็แตกแต่ผมก็จะ turn ฟรีไปหนึ่ง turn ถ้าเกิดมันเป็นนั่นแล้วก็อาส่ง ไอ้คาเนคิ ล้าง buff ล้าง buff ตีใครตีใครตีใคร โอตีผม โฟกัสแซดเนี่ยมาผ่านก็ตอนนี้แหละ <laughs> เฮ้ยดีๆนะเว้ยขอแรงๆขอแรงๆเฮ้ยมันลด attack อ่ะมันจะตีแรงไหมเนี่ย Sky Attack ครับ โอ้ไม่นะมันยังเหลืออยู่อ่ะต้องเปลี่ยนตัวอีกครับ <laughs> เอาไงดีวะ อ่ะส่งรูน้ำมันมาครับ เฮ้ยฮอป ตีสักทีหนึ่งนะตีสักทีหนึ่ง ใครใครใครโอ้โถเอ้ย อย่า Sky Attack นะถ้า Sky Attack นี่คือผมต้องบังคับเปลี่ยนตัวอีกอะ โอ้ลบไปครับลบประมาณสามแล้วมั้งเนี่ย อ๋อ ผมต้องบังคับเปลี่ยนตัว คือผมไม่มั่นใจด้วยว่าผมจะเร็วกว่ามันอ่ะ ต้องเปลี่ยนตัวครับ ต้องเปลี่ยนตัว ต้องเปลี่ยนตัว อ่ะส่งพูริพูริไหมครับ โอ้โห โอ้แซะไปหมดเลยอ่ะแซะไปหมดเลยอ่ะ ไปแล้วสี่ชิ้นอ่ะ แตก ใช่ป่ะ yes <laughs> ขอบคุณมาก ถ้ามันเหลือหนึ่งหน่อยหนึ่งนั้นผมต้องสลัดหนึ่งตัวเลย เอาล่ะ จับครับ อ่า อืม อ่ะ ด้วยความห่วงใย เลิฟบอลครับ โอ้โห โอ้โฟกัสแซด เสียไปสี่ชิ้นน่ะ ดีนะ จับมาก็กลายเป็นนี่ปะวะ โนกจิ <laughs> เฮ้ย ผมว่าโนกจิจะจะงานดีนะ ดูครับ ดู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  เห็นว่าเมื่อกี้มันมีท่าแอสโตบาลาดใช่ป่ะ แล้วก็มีออฟสตั๊ก อืม เอ๊ะทำไม move ไม่เหมือนอันนี้แต่มันสุ่มมั้ง อันนี้มี move มังกร move move ไฟ เออ เห็นแค่สอง move เอง โอเค เรียบร้อยฮะ ในที่สุดก็ได้มามาแล้วครับ โนกจิครับ โปเกมอนเทพในตำนาน กับสองเทพในตำนานที่มาช่วย ขอบคุณมากเลย บาจินุนิ และก็ทันเซล <laughs> เฮ้ย เราจะมีโอกาสได้เจอเมตาพอร์ตไหมครับ <laughs> เราเจอแล้วตัวหนึ่ง อนาคตสดใสเหลือเกิน ไอ้พวกโปเกมอน นี่ไหม ไอ้สองนี้มันเคยโปเกมอนของประธานโรสป่าวะ ในรอบโลกก่อนอะเรากลับมาที่เมืองหลักครับ โอเค วันนี้ก็หมดแล้วนะครับ หมดแล้ว วันหน้าหรือว่า part ต่อไปครับ จะเป็นการสู้นะครับ การชิงแชมป์โลกนะครับ ว่าใครครับจะเป็นหนึ่งในโลกของโปเกมอนนะครับ แน่นอนครับว่า เข้มแน่นอนนะฮะ <laughs> เข้มแน่นอน อ่า มาดูที่โปเกมอนก่อนนะฮะ เสีย item ไปสี่ชิ้นก็ไม่น้อยเนี่ย อ้าว อ้าว เป็นมูเกนครับ เป็นมูเกน โอ้ย move move เป็น Bolt Strike Pyro Ball Strike Shot แล้วก็ Dynamax Cannon ครับ โอ้ที่เราจับคือจับตามนั้นเหรอ ผมก็ไปจับโนกจิ <laughs> เออ ดีแล้ว ดีแล้ว Ability Big Cake อ๋อ ไม่ได้ใช้ครับ ไม่ได้ใช้เลยครับ สี shiny ฮะ อืม stat ก็ไม่ไม่รู้มันโอเคหรือเปล่านะ แต่ว่าพลังป้องกันเวทสูงนะฮะ สูงอยู่สูงอยู่ ถ้าเทียบกับหลาย ๆ ตัวแล้วก็ โหดเลยแหละ เรียกว่าโหดเลยฮะ ผมผมคิดว่าจะเอาเข้าทีมดีมั้ยวะเนี่ย เดี๋ยวนะคิดนะ ต้อง up level หน่อยครับ ประมาณสัก สักหกแปดประมาณนั้นน่ะ สมมุติว่าถ้าเกิดแม่งแตกหมดหกตัวเนี่ย เราต้องมีสำรองนะครับ <laughs> เราต้องมีสำรองครับเนี่ยมีคิง มีปิโก แล้วก็มีซินแบทนะฮะ มีนานะ แล้วก็มี เอ้ย เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนชื่อนะครับงั้นเอางี้ ผมจะไม่เล่นทีมนี้แล้วกันนะฮะ ผมจะไม่เล่นทีมนี้ เอาไว้เผื่อเป็นเซตต่อไปแล้วกัน ดังนั้นครั้งหน้า เราจะสู้ด้วยเซตนี้ครับ จริงๆก็ไม่อยากจะเอาอันนี้ใส่เข้ามาครับ เพราะว่าอาจจะเสียเวลาในการเก็บเลเวลในการเข้าพวกโปเกจ็อบแล้วก็ต้องไปเปลี่ยนชื่ออีก ตอนเปลี่ยนชื่อค่อยไปเปลี่ยนตอนที่จะใช้แล้วกันนะครับ ผมเองก็หวังว่าการสู้กับแชมเปี้ยนในครั้งนี้ครับ จะทำให้ผมผ่านมันไปได้ด้วยดีนะฮะ ขอแค่ชนะก็พอครับ <laughs> ขอแค่ชนะก็พอ ไม่อยากแตกยกตี้นะฮะ โอเคครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับ และเราครับไว้เจอกันใหม่ครับในทุกวันพุธศุกร์แล้วก็อาทิตย์นะครับ ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ